ว่าแป๊บนึงน่าจะได้แล้วแหละ
Oh my god! Wow!
ไอ้นูเนีย ว้าวเย้ขอบคุณนูเนียขอบคุณนูเนียยินดีต้อนรับนูเนียเข้าสู่ Extra Supreme Extra Moon Fairy นะคะ ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าจะโดน member ด้วยกันเปย์ 1,500 บาทมาก่อนเลยทุกคน โอเค นูเนียไลฟ์เสร็จแล้วเหรอล่าสุดปู้ไปดูนูเนียยังไลฟ์อยู่เลย นูเนียยังไลฟ์อยู่แต่มาสมัครได้โอ้โห สุดเกรง โอ้ย ทำไมยุงถึงกัดนะ ว่า ปูอยากตบยุง แต่ว่า เหมือน เป็นคำสาปให้ปูตบยุงไม่เคยโดนและยุงไม่เคยตาย เป็นคำสาปร้ายแรงมากเลยจริงๆนะเนี่ย โอ้ย ยุงกัด อือฮึ อือฮึ โมโหยุงแท้จริงเวลายุงกัดเนี่ย น่าโมโหแต่จริงๆอะสิ่งที่น่าโมโหมากกว่ายุงกัดคืออะไรทุกคน ยุงตอมหู วิ่ง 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 มันคนบางแงนข้างหูว่าอยากต่อยยุงขึ้นมาเลยอะ